สวัสดีครับพบกับลุงเอ็พาแซ่บเช่นเคยนะครับวันนี้ก็เป็นวันหยุดลยก่อนรับออเดอร์มาทําเหมือนเดิมนะครับวันนี้จะมาแจกสูตรเนื้อแดดเดียวก่อนครับผมนี่เนื้อ2อกิโลนะครับวันนี้มีหมูแดดเดียวด้วยครับผมก่อนอื่นก็เดี๋ยวไปหั่นเนื้อก่อนนะครับเดี๋ยวลุงแอ็หั่นเนื้อก่อนนะครับโอ้ยงามครับพี่น้องทําเนื้อแดดเดียวครับผมสองกิโลครับผมโอ้โหเป็นซอยจุพี่น้องเลยสุดยอดครับผม อ้ยงามหลายพี่น้องเนี่ยสุดยอดครับผมจะแรกขอหยัดหั่นเนื้อก่อนนะครับอันนี้ทำเนื้อแดดครับผมสวยมากครับผมนี่หั่นเป็นแบบชิ้นยาวๆนะครับไม่ได้แล่นะครับนี่ครับจะแล่จะแร่แบบนี้ก่อน แบบนี้ก่อนนะครับตรงนี้ก็จะมาตัดตัดลายขวางนะครับตัดเป็นชิ้นแบบนี้นะครับมีนต้องหนามากนะครับเนื้อมันเหนียวนะครับมาณนนี้ครับผมมาณนี้ครับผม วยงามครับผมอ่าตอนนี้ก็หั่นเสร็จเรียบร้อยครับผมเนื้อแดดเดียวนะครับ2อกิโลเดี๋ยวไปดูวิธีการหมักกันเลยครับวันนี้แจกสูตรเนื้อแดดเดียวครับผมลุงแอดทำขายอยู่เป็นประจำนะครับลูกค้าทานแล้วก็ติดใจกลับมาสั่งอีกครับผมไปดูว่าลุงแอดจะหมักยังไงนะครับ ก่อนอื่นนะครับก็มาดูเครื่องปรุงกันก่อนนะครับว่ามีอะไรบ้างครับผมเนื้อแดดเดียวนะครับสูตรพัตคาการสูตรร้านอาหารนะครับนุ้อแกจะปรุงแบบหวานๆเค็มๆนะครับไม่ใช่เนื้อแบบบ้านเราอีสานนะครับที่ใส่แต่เค็มอย่างเดียวนะครับแต่บางท่านที่ว่าไม่ใส่น้ําตาลนะครับก็บอกนุ้อแกได้นะครับนุ้ยแกก็ไม่ใส่ให้ครับผมนี่ครับก็จะมีกระเทียมนะครับกระเทียมปั่นครับผมมีเมล็ดผักชีครับ มีซอสหอยนางรมนะครับซอสแม็กกี้หรือซอสฟ้าเขียวก็ได้นะครับซีอิ๊วขาวน้ำตาลแล้วก็ชูรสครับผมเดี๋ยวไปลงมือหมักกันเลยครับหมู2กิโลนี่ว่าลงแอดจะตวงยังไงครับต่อ1กิโลใช้ปริมาณอัตราส่วนเครื่องปรุงอย่างไรเดี๋ยวไปดูกันเลยครับผมมาเลยครับนี่ครับเมล็ดผักชีที่เราปั่นไว้ครับใส่ลงไปครับผมอันนี้เนื้อ2กิโลนะครับกะพอประมาณนะครับใส่มากก็หอมมากนะครับ เมลิดผักชีนี่ไม่มีปัญหาครับไม่ต้องตวงนะครับใส่ลงไปประมาณนี้ครับ2กิโลเสร็จแล้วนี่ครับผมกระเทียมที่เราปั่นไว้นะครับก็กะเอาอันนี้ลุงแอ๊ดปั่นเผื่อมูดแดดด้วยนะครับมูดแดดอีก5โลนะครับวันนี้ลุงแอ๊ดทำออเดอร์หลายอย่างครับผมนี่ครับก็กะเอากระเทียมกับเมล็ดผักชีไม่มีปัญหาครับผมใส่ลงไป อ่าเสร็จแล้วครับผมของแซบของนัวใส่สักหน่อยนะครับไม่ใส่มันกับบแซบนะครับเด้อนอกจากว่าลูกค้าเขาสั่งว่าไม่ใส่ชลรสตรงแอก็จะไม่ใส่ให้นะครับอ่าเล็กน้อยครับพอประมาณนะครับอ่าเสร็จแล้วนะครับน้ําตาลนะครับบอกเลยนะครับน้ําตาลนี่ต้องตวงครับพวกเครื่องปรุงนี่อ่าน้ำตาลใช้นะครับตักขึ้นมาแบบนี้นะครับช้อนแบบนี้นะครับผมเต็มเต็มเลย ใช้สองช้อนครึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับนี่ครับสองช้อนครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับผมอันนี้เนื้อสองโลนะครับอ่าหนึ่งกิโลไปแล้วสองช้อนครึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับสองช้อนครึ่งหนึ่งแบบนี้นะครับรสชาติจะพอดีเป๊ะเลยนะครับเสร็จแล้วครับผมน้ำมันหอยนะครับแล้วแต่จะใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับ น้ำมันหอยไม่ต้องตวงนะครับกะเอาครับผม2องโลก็ประมาณนี้ครับผมทำให้ข้นให้เหนียวให้รสชาติเข้มข้นครับน้ำมันหอยเสร็จแล้วครับผมซีวขาวครับตวงใช้กระบวยแบบนี้นะครับกระบวยมาตรฐาน,นครับผมซีวขาวนี่ใช้2กระบวยครึ่งต่อ1นกิโลนะครับหนึ่กระบวย ตวง,ตงเต็มๆแบบนี้เลยนะครับสองกระบวยเท่ากับน้ําตาลครับผมนี่ครับสองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับตวงไปหนึ่งกิโลแล้วครับผมอันนี้เนื้อสองกิโลแล้วก็ตวงอีกข้างหนึ่งหนึ่งสองอสรุปแล้วก็สองกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลครับผม เสร็จแล้วครับผมต่อไปนะครับซอสแม็กกี้หรือซอสฝาเขียวครับผมใช้1กระบวยครึ่งนะครับต่อ1นึ่กิโลนะครับหนึ่งกระบวยครึ่งต่อหนึ่งกิโลนะครับประมาณนี้อันนี้เนื้อ2องแล้วก็ต้องตวงอีกทีนึงหนึ่งโลตวงเสร็จแล้วครับผมอันนี้โลที่2นะครับ1กระบวยครึ่งต่อหนึกโครับผม อัตราส่วนตามนี้เลยนะครับรับรองว่ารสชาติออกมาเป๊ะๆครับผมนี่ครับเสร็จเรียบร้อยครับผมอ่าเสร็จแล้วครับผมก็ทําการคลุกเคล้าให้เข้ากันเลยครับเครื่องปรุงต่างๆครับผมที่เราใส่ไปโอ้ยเหนือสดมากครับผมลุงแอ๊กนี่ไปตลาดตั้งแต่ที่สี่เลยนะครับจะได้ของสดมาครับผม นี่ครับพุกเค้าไปเรื่อยๆนะครับเสร็จแล้วล้วก็หมักทิ้งแค่5นาทีถึง10นาทีแค่นั้นนะครับลุงเอ็กไม่หมักข้ามคืนนะครับหมักแค่แป๊บเดียวแล้วก็นําออกตากได้เลยครับผมเสร็จเรียบร้อยครับผมโอ้โหลุงเอ็กชิมรสชาติดูแล้วเป๊ะเลยพี่น้องสูงตามที่ลุงเอ็กบอกเลยนะครับนี่ครับเนื้อเด็ดเดียวแจกสูตรฟรีครับผมสูตรพัตคารร้านอาหารนะครับ ถ้าอย่างบ้านเรานี่เขาไม่ใส่หวานนะครับที่บ้านเราก็เอินสิ้นหลอดนะพี่น้องแต่อันนี้มันจะเป็นเนื้อแดดเดียวแบบพัทคารครับมันดอกเค็มๆมันหวาน,วนหอมเมล็ดผักชีนะครับหมักไว้สักห้านาทีถึง10นาทีครับผมเดี๋ยวนําออกตากเลยครับผมเสร็จแล้วมาตากกันเลยครับผม เจะมาตากแบบนี้นะครับนะครับตากเพราะมันหมานะครับเดี๋ยวลุงเอ็กก็จะทําการแพ็คนะครับใส่ถุงซีนสุญญากาศส่งลูกค้าครับผมนี่ครับออเดอร์ไม่ใช่น้อยครับผมเยอะแยะเลยนะครับนี่ยังขาดปลาช่อนนะครับแล้วก็หมูแดดอีกห้ากิโลครึ่งนะครับอันนี้โหขอบคุณออเดอร์ปังๆนะครับขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่ช่วยอุดหนุนนะครับเดี๋ยวตอนนี้ก็ให้ปนีตากไปก่อนครับผม อ่าส่วนอันนี้ก็จะเป็นเนื้อแดดเดียวนะครับสีมืลลงแอคตาแซ่ประผมซอดให้ลูกค้าเหมือนกันครับผม่าแะไไดแล้วครับผมดูครับอืตอนทอดน่ะติดกระทะไม่สวยนะครับเพราะว่าลงแอคหมักซอสครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับจะเหนียวมันตาลด้วยนะครับมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่ว่าทอดออกมาแล้วนะครับผมเห็นไหมครับนลลัพธ์อะไรัสีสันนะครับ เสร็จแล้วก็พักน้ำมันสักนิดนึงครับผมดูสีสันพี่น้องโอ้ยเขาเหนียวมาเขาเหนียวมาเขาเหนียวมาแบบเนี้อือหือสุดท้ายก็เทพักลงถาดก่อนนะครับเดี๋ยวจัดส่งลูกค้านะครับอันนี้ครึ่งโลนะครับพี่น้องเป็นจะแซบบอรับประกันว่ารสชาติเจ็มจนอีกแล้วครับท่านอ่าอันนี้อีกครึ่งโลนะครับ เห็นไหมครับกระทะดําน้ํามันก็จะดาหน่อยครับเแต่เราใช้น้ํามันใหม่นะทอดนะครับแต่ว่ามันอย่างว่าลครับมันเป็นซอสครับผมมันก็จะเป็นอย่างนี้แต่เวลาทอดออกมาแล้วครับผมมันก็จะเป็นแบบนี้ครับสวยงามครับผมเสร็จแล้วก็พักลงจานครับผมอันนี้อีกครึ่งโลนะครับโอ้ยหนักหนาเลยครึ่งโลพี่น้องเอ้ย เสร็จเรียบร้อยครับผมอันนี้ที่ลูกค้าให้ทอดนะครับแบบทอดนะครับบริการทอดฟรีครับผมนี่เนื้อครึ่งโลครับจานละครึ่งโลครับผมอันนี้ก็ครึ่งโลครับผมอันนี้จะเป็นหมูแดดโลนึงครับผมนี่โลหนึ่งนะครับอันนี้จะจานครึ่งโลครึ่งโลครับผมนี่ครับผลดตก็ทอดได้นะครับทอดส่งลูกค้าครับผมขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับขอบคุณมากครับผม